วันนี้ผมก็จะมาสอนแก้สแปมเฟซนะครับ อ่า หลังจากที่เราเข้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เริ่มต้นเลยนะครับ คือเราก็ต้องมีรูปถ่ายบัตรประชาชนนะครับ รูปถ่ายบัตรประชาชน ถ่ายข้างหน้ามานะครับ เอาแบบถ่ายชัดๆครับ ไม่ไม่ต้องชัดมากก็ได้ครับ แค่พอเห็นครับ ผมก็ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ รอหน่อยนะครับ อ่า เข้ามาพอมาถึงหน้านี้แล้วใช่ไหมครับ อ๋อ อ่า นี่ก็ตัวเล็กนะ อ่า แล้วก็ทำการใส่ชื่อจริงเราไปนะครับ นามสกุลนะครับ ปกตินี่ก็ไม่ใช่ของผมหรอกของเพื่อน ใช่เปล่าวะ ไม่ใช่แล้วกัน ก็ใส่พศนะครับ พศไป คศหรือเปล่า คศมั้ง อ่า เอาแบบจริงๆเลยนะครับ แบบในบัตรประชาชนเราอะครับ